บรรยากาศรอพระอาจารย์นะครับโกนผมครับ รอพระอาจารย์ ของ ชำร่วย การรอ รอเพื่อนรอแขกครับ น่าจะประมาณแปดโมงครับผมอาจารย์บอกแปดโมงน่าจะแปดโมง
เห็นอยู่พี่กันเห็นพี่กันอยู่
ฮะ
เห็นพี่กันสวยมาก
จริงเหรอ
ใช่ก็เห็นกล้องเขาไหมกล้องเขาสวย
กล้อง ส่งให้เขา
ไม่ได้ก็แอมมาเป็นคนเฮ็ดของแอมมาแล้วก็สิลงเฟซเรา
บ่ของเฮาน่ะส่งยังไง
ผู้ใดเฮ็ดให้เจ้า
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ว่าวิดีโอ
ช่วงเช้า
ต้องเป็นเฟซ
น่าจะไม่ทันแห่อะ
เดี๋ยวก็ให้เพิ่นดึงภาพ นิ่งให้
อยู่จนงานเสร็จเลยปะ
อยากได้ภาพ
เออเจ้าบ่บอกข่อยที่แรก
อันนี้ลางานเหมือนกันปะหรือว่า
เออ
วันเช้า
บ่ดอก
กันยก เอานับแล้วหนึ่งสอง สามพนมมือแม่ครับ ลูกคนนี้ ขอบวชทดแทน พระคุณของคุณแม่ ด้วยน้ำนม ที่คุณแม่ เคยเลี้ยงดู ลูกคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความยากลำบาก คุณแม่ ทำเพื่อลูกคนนี้ตลอดมา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ลูกคนนี้ เคยล่วงเกินคุณแม่ ขอให้คุณแม่ โปรดให้อโหสิกรรม และอนุโมทนา แก่ลูกชายคนนี้ ลูกชายคนนี้ จะขอทดแทน พระคุณคุณแม่ ด้วยการออกบวช ในพระพุทธศาสนา เพิ่มบุญบารมี ให้กับคุณแม่ ขอให้คุณแม่ โปรดให้อโหสิกรรม และอนุโมทนา แก่ลูกชายคนนี้ ด้วยเทอญกราบสามครั้งที่ตักเหมือนเดิมเข้าไปใกล้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามหมอบลงไปนานๆนะบอกแม่รูปหลังรูปไหลลูก ตักนี้ เป็นตักที่ลูกชายคนนี้ หลบภัยเมื่อเป็นเด็ก วิ่งเข้าหาตักแม่ตลอด ตักนี้เป็นตักที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ไม่มีตักไหนที่จะอุ่นเท่ากับตักของแม่ ปกป้องพยันอันตราย ดูแลลูกอย่างเต็มที่ ยามลูกไม่สบาย แม่คนนี้ มีตักอันนี้แหละ คอยปลอบโยนลูกอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นวันนี้พ่อนาค นึกถึงบุญคุณของคุณแม่ ตั้งแต่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กๆเราอาศัยตักของแม่นี่แหละ หนุนแล้วมีความสุขที่สุดในโลกเอาละเงยหน้าขึ้นลง นาคไปวันทาเสมา วันทาเสมาก็เป็นการเคารพสถานที่เทวดาอารักษ์ที่ปกป้องคุ้มครองจะได้อนุโมทนากับนาคณัฐกิจที่พัทเสมา พอวนรอบพัทเสมาเสร็จแล้วก็นาคก็ไปกราบหลวงพ่อพระประธานที่นี่หลวงพ่อพระประธานชื่อว่าหลวงพ่อสมปรารถนา หรือว่าหลวงพ่อสิทธารส สิทธารถะซึ่งแปลว่าสมปรารถนา โยมผู้ชายโยมพ่อโยมแม่นาค ทั้งย่าทั้งยาย มาบวชณัฐกิจ อาตมาก็เชื่อว่าณัฐกิจเมื่อบวชก็ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติในเพศสมณะ ตั้งจิตตั้งใจ บำเพ็ญบุญกุศลอุทิศกับแผ่บารมีกับโยมพ่อโยมแม่ เราบวชไม่นานแต่เราตั้งจิตตั้ง
ขอเดินตรงนี้แป๊บนึง อ่ะ โอ้ย เห็นไหม นั่งแล้ว
แล้วของหนูก็มีเป็นขบวนเลยใช่ไหม สี่หนุ่ม หลังไม่มีนะ ไม่มีเดียว
โยมถ่ายภาพนิ่งได้ไม่ อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอเอานิ่งก็พอ
อ๋อใช่ใช่
อินาโมสิ
อหังพันเตนัตถิโกนามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปชายโย เม เมพันเต อายัสมา อธิย ติตา นามะ
โยมผู้ชายโยมเก็บเก็บอาสนะเลยนะอย่าเพิ่งเข้ามานะ